สวัสดีวันที่หกพฤษภาคม สองห้าหกสี่ เจอกับหมูน้อยออดปลา มาดูว่าวันนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับ อืม อันนี้พ่อแม่เขานะครับ เดี๋ยวให้พ่อแม่เขาก่อนเพราะว่าเดี๋ยว มันจะโวยวายเสียงดังมากๆ โผล่ออกมาแล้วดูดิ ยังไม่ได้เข้ามุ้งเลยโผล่หัวออกมาแล้ว ใครตัวอ้วนชนะนะครับ ใครตัวผอมตัวเล็กแพ้นะครับ <laughs> อืม ใครจะสู้ออดปลาได้ เพราะออดปลาตัวอ้วน อันนี้ไม่มีผักมาให้นะ เดี๋ยวรอลำจากพี่โชค อย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่ง อันนี้คือ อาหารรองท้องนะครับ ไม่ได้มาเมื่อวานนี้หนึ่งวัน เอา เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน แผลออดปลาหายสนิทแล้วนะนี่ ประสานกันนะเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือแม่เขากัด ไม่รู้กัดหรือว่าทำอะไรนะ แผลเวอะหวะเลยตอนนั้น โอ้น่ากลัวมาก รักษาหายด้วยตัวของเขาเอง ทายา ทายาอยู่ สักพักหนึ่งนะ แล้วมันก็เริ่มหายเรื่อยๆตอนนั้นมันแผลมันเน่าเวอะหวะ โอ้น่ากลัวมาก ในที่สุดก็หายดีเป็นปกติ นี่ ออกไปเล่นข้างนอกไหม ออดปลา เล่นข้างนอกไหม วันนั้นเขาออกไปครั้งแรกหลังจากบาดเจ็บมานะ เขาได้ยินเสียงคนคุยกันน่ะ ที่เสียงแปลกๆไม่ใช่ ที่เคยได้ยิน มันก็เลยตกใจมันก็เลยวิ่งกลับมา <laughs> ปกติเขาจะจะลงไปด้วยแหละนู่น ไปริมห้วย พวกนี้ก็อยากออกไปด้วย ตัวป่วน อันนี้ตัวแถม นี่ตัวแถม อันนั้นตัว คู่เขา คู่ของออดปลานี่คือออดปลานะครับออดปลานี่ ตัวโตแล้วเนี่ยโตกว่าเพื่อนเลย นี่คือแม่ออดปลานะ แม่ออดปลา กับพ่อออดปลาอยู่ในนู้น โอเคสำหรับวันนี้อัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่วันต่อไปนะครับ ออดปลา ออดปลา มานี่ก่อนเร็ว ออดปลา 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 มานี่ มานี่ อันนี้นี่นี่ ลาคุณผู้ชมก่อนเร็ว ลาคุณผู้ชมก่อน บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ไปแล้วนะ